Audio Jungle.
รีวิวแผงโซล่าเซลล์มือสอง หกโวลต์ หกวัตต์ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพามารับชม แผ่นโซล่าเซลล์มือสอง ขนาด หกโวลต์ หก วัตต์ครับผม ผมสั่งมาจากแอปช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ เป็นแผ่นมือสองครับผม สภาพก็ตามที่เห็นนะครับ ตรงนี้จะมีรอยกาวติดเยอะมากครับ ก็ไม่ทุกแผ่นนะครับผม บางแผ่นก็ใสมาเลยครับผม แต่แผ่นนี้รอยที่เห็นเนี่ยคือผมใช้คัตเตอร์ครับ ขูด ขูดคราบกาวออกนะครับผม ขูดเบาๆก็หลุดครับ แต่ต้องใช้เวลาขูดหน่อย นี่แผ่นที่สองนะครับผม จะได้แผ่นคละๆกันไปนะครับ ไม่ได้แผ่นเหมือนกันทั้งหมด อย่างตัวนี้ก็ทึบไปเลยครับผม แต่กระแสไฟก็ออกนะครับ สภาพก็อย่างที่เห็นครับผม ค่อนข้างเก่าครับ นี่ครับผม แต่ผมลองวัดโวลต์ดูแล้วนะครับ โวลต์ก็ออกครับ แต่โวลต์ออกไม่เท่ากันนะครับผม นี่แผ่นนี้ผมยังไม่ได้ขูดนะครับ ผมเห็นว่ากระแสไฟมันออก ก็เลยปล่อยไว้อย่างนี้ครับผม ส่วนตัวนี้ครับเนี่ยรอยรอยที่ผมขูดครับ ด้านหลังนะครับผม บางทีโวลต์ไม่ออก แอมไม่ออก สายหลุดครับ แกะสายมาบัดกรีใหม่ครับผม ตัวนี้ผมทำความสะอาดมาแล้วนะครับ ตอนมาก็ค่อนข้าง จะ เปื้อนกว่านี้ครับผม อย่างตัวนี้นะครับผมที่ผมทดลองวัดนะครับผม ตอนที่มาถึงนะครับผมได้ หกจุดแปดสาม โวลต์นะครับผม แอมที่ออก ศูนย์จุดหนึ่งเก้า เวลาที่ผมวัด จากแสงนีออนนะครับ จะอยู่ที่ เก้าสิบสามจุดเก้าสาม โวลต์ครับผม แล้วลองมาวัดซ้ำอีกครั้งนะครับ หลังจากทำความสะอาด ช่วงแดดจัดก็จะอยู่ หกจุดแปดเจ็ด กระแสจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสองหก ถึง ศูนย์จุดสามหนึ่ง ครับผม ตัวนี้เป็นแผ่นที่ค่อนข้างมีปัญหา เพราะวัดตอนแรกสายมันหลุด แอมออกแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า ครับผม เพราะผมบัดกรีใหม่ ก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดสองหก ถึง ศูนย์จุดสามหนึ่ง อยู่กับช่วงแดดครับผมว่าแดดแรงแดดอ่อนครับ ตัวนี้เป็นแผ่นที่ กระแสออกน้อยที่สุดครับผม แต่ปริมาณโวลต์ออกเท่าๆกันครับ ตัวนี้ทำโวลต์ได้ถึง เจ็ดจุดสองห้า โวลต์ครับ ส่วนแอมป์อยู่ที่ ศูนย์จุดหกศูนย์ โวลต์ครับผม เนี่ยแผ่นที่ยังไม่ได้ขูดครับ ก็มีดีบ้างเสียบ้างนะครับผม เสียคือแอมป์ออกน้อยครับ ไม่ใช่ว่าเสียจนใช้งานไม่ได้นะครับผม ในความหมายของผมครับ ส่วนสายเนี่ยต้องมาเช็คครับ บางตัวหลุด จับจับอยู่ก็หลุดออกคามือเลยก็มี ต้องมาบัดกรีเอาครับผม ก็จะซื้อมาใช้งานนะครับผม เล็กๆน้อยๆ ดี ไอ วาย ครับ ส่วนใหญ่จะเน้นไปในเรื่องของแสงสว่างครับผม นี่นะครับผม ใครสนใจก็สั่งซื้อได้ที่แอป ช้อปปิ้งออนไลน์นะครับผม แผงโซล่าเซลล์มือสอง ตัวนี้สายหลุดครับเนี่ย ผมบัดกรีใหม่ สายหลุดง่ายมากเลย ก็ใครสนใจก็สามารถไปสั่งซื้อมา ดี ไอ วาย เล่นๆได้นะครับ ก็สินค้าก็ตามสภาพนี่แหละครับ ถ้าเกิดใครอยากได้ของใหม่ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับผม ที่ผมเลือกดูในแอปนะครับ ก็ขอบคุณที่ทุกคนที่รับชมนะครับ ลองไปเลือกดูครับผม สวัสดีครับ